แหล่งที่มาของหัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจ การกำหนดหัวข้อเรื่องเป็นขั้นตอนแรกของโครงการวิจัยที่ผู้ศึกษาจะต้องกระทำถูกต้องไหมคะ ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะหัวเรื่องมีความเกี่ยวพันกับขั้นตอนอื่นๆในโครงการวิจัยด้วย ถูกต้องไหมคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นในการนำเสนอภูมิหลังหรือว่าที่มาของเรื่องที่วิจัยค่ะ การกำหนดประเด็นปัญหา การเสนอกรอบในความคิดของการศึกษานะคะ รวมไปถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ของการศึกษา การกำหนดสมมติฐาน ตลอดจนการกำหนดวิธีการดำเนินการวิจัย ซึ่งรวมถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยนะคะ การกำหนดหัวข้อเรื่องที่ยุ่งยากทำให้การดำเนินตามองค์ประกอบต่างๆ ของโครงการวิจัยยุ่งยากไปด้วย อันเป็นอุปสรรคในการทำวิจัยทำให้เสียเวลาและอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ การกำหนดหัวเรื่องที่เหมาะสมกับตัวผู้วิจัยและเงื่อนไขต่างๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นที่ดีช่วยส่งผลดีไปยังขั้นตอนต่อไปในการทำวิจัยด้วยค่ะดังนั้นการกำหนดหัวเรื่องจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการทำวิจัยนะคะ ผู้ทำวิจัยอาจจะต้องกำหนดหัวเรื่องเอง หรือหัวเรื่องถูกกำหนดขึ้นมาให้ อย่างไรก็ตาม ผู้วิจัยควรที่จะต้องสำรวจจากหลายๆแหล่งนะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งหัวข้อเรื่องที่เหมาะสมกับการวิจัย แหล่งที่มาของหัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจจำได้ไปได้2แหล่งด้วยกันนะคะ 1 ก็คือหัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจที่ผู้วิจัยต้องกำหนดเอง และ 2 ค่ะ หัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจที่ถูกกำหนดขึ้นมาให้ค่ะหัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจที่ผู้วิจัยต้องกำหนดเองนะคะ แหล่งที่มาของหัวเรื่องการวิจัยทางธุรกิจค่ะ เมื่อผู้วิจัยต้องการกำหนดหัวเรื่องขึ้นมาเอง จำแนกได้เป็น 4 แหล่งด้วยกันนะคะ 1 จากความสนใจของตนเองค่ะ 2 จากสังคมธุรกิจ 3 จากการศึกษาในชั้นเรียนนะคะ 4 ค่ะ จากการขยายขอบเขตของงานวิทยานิพนธ์ค่ะ มีรายละเอียดแบบไหนไปดูกัน มาดูที่ข้อแรกกันนะคะ จากความสนใจของตนเอง ในแต่ละบุคคลค่ะจะมีความสนใจในศาสตร์ทางธุรกิจที่แตกต่างกันถูกต้องไหมคะ นั้นจึงทำให้มีความถนัดแตกต่างกันด้วย ซึ่งบางคนมีความสนใจในศาสตร์บัญชีหรือการเงิน บางคนสนใจการตลาดนะคะ ถูกต้องไหมคะ บางคนก็จะสนใจในเรื่องของการจัดการองค์กรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในศาสตร์ 1 ศาสตร์ใด โดยเฉพาะมักจะมีความคิดลึกล้ำในศาสตร์นั้น และมักจะมีคำถามหรือปัญหาเกิดขึ้นในใจ คำถามหรือปัญหาเหล่านี้สามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดหัวข้อเรื่องได้นะคะ ผู้ที่มีความถนัดในด้านนั้นมักจะวิเคราะห์ลำดับความเป็นมาของปัญหาการวิจัยได้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้วิจัยถนัดเรื่องการตลาดและมีความรอบรู้และสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ มีการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ตลอดเวลาเลย อาจจะกำหนดหัวข้อเรื่องได้ว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ของผู้บริโภคในเขตกรุงเทพมหานคร สำหรับผู้ที่มีความรอบรู้และสนใจเกี่ยวกับผ้าไหมไทย ก็อาจจะกำหนดหัวข้อเรื่องว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ ซื้อผ้าไหมไทยของผู้บริโภคในเขตกรุงเทพมหานคร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หัวข้อเรื่องที่ได้มาจากสังคมธุรกิจมายังไงครูอ้อมาดูกันค่ะ ปัญหาจากการดำเนินธุรกิจนะคะจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเลยเนาะแต่ละธุรกิจหรือว่าแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาแตกต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะดังนั้นเนื่องจากมีสภาพแวดล้อมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกที่ไม่เหมือนกันนะคะ และแม้แต่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ลักษณะของปัญหาก็จะเป็นไงคะ แตกต่างกันไปได้ ถูกต้องไหมคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในทางธุรกิจที่มีการถกเถียงกันอยู่เสมอๆนับว่าเป็นการท้าทาย เนี่ยแหละค่ะในการนำมาพิสูจน์หาคำตอบหรือทำวิจัยนะคะ และเป็นแหล่งที่มาอย่างหนึ่งของหัวเรื่องในการทำวิจัยทางธุรกิจของคุณไงคะตัวอย่างเช่น ในทุกๆอุตสาหกรรมมักจะมีการพูดถึงเรื่องของผลการดำเนินงานที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในรูปของผลกำไรหรือขาดทุน ปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อการดำเนินงานของธุรกิจก็คือการจัดการ ผู้วิจัยอาจจะได้แนวคิดมากำหนดหัวข้อเรื่องได้ว่า การศึกษาเปรียบเทียบกระบวนการจัดการระหว่างบริษัทในอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมการบริการในเขตนนทบุรีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ หัวข้อเรื่องที่ได้มาจากการศึกษาในชั้นเรียนค่ะ ในชั้นเรียนของการเรียนการสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับอุดมศึกษานะคะ จะมีการแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีคำถามต่างๆ ในวิชาที่นักศึกษาเรียนอยู่ใช่ไหมคะนี่คำถามต่างๆ ที่เป็นประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะคะคุณก็สามารถที่จะนำเอาความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะของเพื่อนๆนักศึกษาในห้องของคุณนะมาทำอะไรเอ่ยอาจจะนำนะคะนำมาพัฒนาเป็นหัวข้อการวิจัยของคุณได้ไงถือว่าในนี้ง่าย ๆเลยนะแล้วก็บางครั้งนะคะก็จะมีท่านอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะมายกประเด็นขึ้นมาพูดพูดพูดอะไรเงี้ยเราก็จดไว้อะเนาะแล้วก็เราก็เป็นไงคะคุณก็เอามาทำแล้วเอามาประสานความคิดต่อเนื่องเพื่อหาคำตอบได้นะคะ หรือว่าข้อพิสูจน์ต่างๆ ที่อาจารย์ได้พูดอะไรประมาณนี้หรือว่าเพื่อนได้พูดไว้ในห้องเรียนนั่นแหละค่ะเป็นประเด็นปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นหัวข้อวิจัย หัวข้อเรื่องวิจัยให้กับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ในชั้นเรียนมีการถกเถียงกันในเรื่องของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจอย่างนี้เป็นต้นนะถกเถียงกันในเรื่องของความคิดเห็นของคนอเมริกากับความคิดเห็นของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะ ความคิดเห็นสไตล์การดำเนินชีวิตของคนสหรัฐอเมริกา กับความคิดเห็นของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของคนไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ เราก็สามารถที่จะนำมาเป็นหัวข้อเรื่องได้ถูกต้องไหมคะ หรือว่าจะเป็นการปรับปรุงรัฐวิสาหกิจนะคะ ผู้วิจัยนะคะ หรือว่าคุณก็อาจจะนำมาพัฒนาทำเป็นหัวข้อเรื่องวิจัยของคุณได้ค่ะ ชื่อเรื่องออกมาก็จะเป็นการศึกษาความคิดเห็นของพนักงาน องค์การโทรศัพท์เกี่ยวกับการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือว่าชื่อเรื่องอาจจะเป็นการศึกษาความคิดเห็นของผู้บริหารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างองค์กรรัฐวิสาหกิจแบบนี้ก็ได้ค่ะ หัวข้อเรื่องการวิจัยหรือหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์ของคุณสามารถได้มาจากการวิจัยที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ดูตรงไหนอะครูดูตรงนี้ค่ะ คืองานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นแหล่งที่ให้ข้อคิด กี่ยวกับหัวเรื่อง ซึ่งคุณสามารถที่จะขยายขอบเขตจากเรื่องเดิมไปสู่เรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ เช่น การศึกษาเรื่องเดิม แต่ว่าเปลี่ยนอุตสาหกรรมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเมื่อพิสูจน์ว่าถ้าเปลี่ยนอุตสาหกรรมคำตอบจะเหมือนกันหรือไม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะศึกษาในอุตสาหกรรมเดิมเรื่องเดิม แต่ว่ามีการขยายขอบเขตของการศึกษาออกไป หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนทฤษฎีหรือแนวคิดที่จะนำมาใช้เป็นกรอบในการศึกษาให้แตกต่างออกไปนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นงานวิจัยได้ด้วยนะ แล้วก็งานวิจัยที่ผ่านมานี่นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่มาของหัวเรื่องในการวิจัยที่ช่วยประหยัดเวลาในการค้นหาให้กับคุณได้มากๆเลย ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคุณสามารถทำความเข้าใจเรื่องราวได้ชัดเจน และรวดเร็วจากการทบทวนวรรณกรรมของงานวิจัยชิ้นนั้นได้เลย แล้วก็สามารถนำมากำหนดเป็นหัวข้อเรื่องได้ด้วยเนาะ ตัวอย่างเช่น หัวเรื่องเดิมคือปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการทำงานเป็นทีมของพนักงาน ธนาคาร กรุงเทพจำกัดมหาชน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ผู้วิจัยอาจจะขยายขอบเขตจากเรื่องเดิมไปสู่เรื่องใหม่ก็อย่างเช่น ปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการทำงานเป็นทีมของพนักงานในห้างสรรพสินค้าในเขตกรุงเทพมหานครอย่างนี้ก็ได้ค่ะ